สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆสุขุสุคนวันนี้มาพบมาพ้อกันอยู่เมืองไทยเนาะค่ะกลับจากสวิตแล้ว โอ้ย บ่ค่อยมีเวลา ช่วงเดินทางบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะเพราะว่าเหนื่อย สวัสดีสุขุสุคนเด้อค่ะ สวัสดีพ้อกันอยู่เมืองไทยมื้อนี้กำลังสิเฮ็ดกับข้าวแลง กำลังมาถึงมื้อวานแม่นบ่ค่ะแล้วก็นอนไปคืนหนึ่งมื้อนี้จะเป็นคืนที่สอง ไอ้ คือเหนื่อยเนาะค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอช่วงเดินทางนำเพราะว่า ขนของออกจากบ้านกะฟ้าวๆเนาะค่ะพี่น้องงานมันก็หลายแบบนี้แล้วก็ เฮาก็อันนั้นนำเนาะ กะขนของอิหยังอันนั้นอันนี้เนี่ยอู้หลายอย่างคือไปเดือนกับอีกบ่จักมื้อเนาะค่ะ เดือนกับอีกประมาณ 4-5 มื้อนี่แหละเนาะ5-6 มื้อนี่เนาะ ไปขนของออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์เนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันเหนื่อยเนาะค่ะมื้อนี้อันเฮ็ดกับข้าวเนาะเฮ็ดกับข้าวแลง นี่เบิ่งเฮ็ดอีหยัง <laughs> อันเฮ็ดสลัดค่ะพี่น้อง เฮ็ดสลัดให้พ่อใหญ่นิกเนาะ แล้วก็จะเฮ็ด แล้วก็ไก่อกไก่ชิ้นหนึ่งนะ สลัดกับอกไก่เนาะ กินส่ำนั้นก็พอพ่อใหญ่นิก แต่อันบ่ทันรู้ว่าสิกินหยังอยู่ เนี่ยอยากกินตำบักหุ่งนะคะพี่น้องอยากกินตำบักหุ่งแต่ว่า มีปัญหาที่ว่ากินแล้วมันสิคันเลยแต่ว่าเฮามียากินอยู่ อันซื้อบักหุ่งมาเนาะพอดีว่างเว้นนี่ไปซื้อกับข้าวกันซื้อบักหุ่งมาหน่วยหนึ่งนำแล้วก็ซื้อสลัดให้คุณสามี เฮ็ดสลัดผักให้นางเนาะแล้วก็จะทอด ไก่แบบบ่ได้ทอดดอกแบบประเภทว่าย่างๆเอาเนาะค่ะพี่น้อง ย่างๆแบบนี้เนาะบ่ได้ทอด ช่วงนี้บ่ค่อยร้อนแรงปานใดเนาะค่ะแต่ว่า ตอนเว้นเนาะตอนเฮาเฮ็ดเวียกอะร้อนอยู่เนาะค่ะร้อนเหงื่อแตกเลยเนาะ แต่ว่าก็ หมายถึงอากาศดีเริ่มจะหนาวแล้วเนาะเมืองไทยเนาะ แล้วก็อีกอย่างเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วค่ะพี่น้อง ให้สลัดผักนะคะวันนี้ กะหล่ำม่วงแล้วก็ แครอทมะเขือเทศ แล้วก็ อิหยังก็ สับผักสลัด คือเฮ็ดให้นางผู้เดียวเนาะ แบบง่ายๆ เอาแบบง่ายๆ อันก็อาจจะตำบักหุ่งนั่นแหละเนาะ เพราะว่าอยากกินตำบักหุ่ง ก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ยังเหนื่อยอยู่เนาะ ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาเดินทางไกลเนาะค่ะ มันก็เลยเหนื่อยเนาะ มารอบนี้ก็สิปลูกผักเนาะค่ะ เริ่มปลูกผัก แต่ว่าเดี๋ยวมาฮอดอันก็ต้องเคลียร์นั่นเคลียร์นี่หลายอย่างก่อน จั่งค่อยสิเริ่มลงผักได้ ว่ามันอาจจะบ่สายเกินไปในการลงผักเนาะ อันบ่ฮู้ แต่จริงเขาต้องเริ่มลงตั้งแต่เดือนตุลาเลยเนาะ อันก็บ่ฮู้คือกัน เฮ็ดกับข้าวให้คุณสามี อันรถถังเนาะ มาอยู่บ้านเนาะ นั่งกันน่ะเนาะค่ะพี่น้อง ดีใจหมู่เฮามาฮอด <laughs> ดีใจ ดีใจคัก ดีใจแน่รถถัง เฮ็ดสลัดกระทะ เอาแบบแซ่บเลยนะ ใส่แบบง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ต้องเรื่องมากเนาะ อยู่บ้านเฮา กินอยู่ง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวอันสิให้เบิ่งหน้าตา แครอท แครอท สลัด มะเขือเทศ กะหล่ำ ม่วง สำหรับคนมักกินสลัดเนาะ สลัดสด เราก็จะตำบักหุ่งนำ ใส่แครอทน้อยๆ เพราะมันมีสีสันเนาะ ตำบักหุ่ง ไก่ น่องไก่ ก็สิเฮ็ดน่องไก่ให้ แบบคล้ายๆ ย่างกระทะเนาะ น่องไก่ให้นางชิ้นเดียว ตอนแลงบ่ต้องกินหลายเด้อผู้ใหญ่ มันสิอ้วน มาเมืองไทยก็ลดความอ้วนแหน่ <laughs> ลดหุ่นแหน่ สลัดง่ายๆ เฮาบ่ได้ใส่น้ำสลัดที่แบบว่าหวานๆ พวกมายองนอกมายองเนสเนาะค่ะ เฮาจะใส่แค่ว่า น้ำมัน olive oil แล้วก็ vinegar เกลือเนาะค่ะ แค่นั้นเอง เป็นสลัดเพื่อสุขภาพเนาะ เฮาก็บ่ต้องเน้นความหวาน เฮ็ดตามประสา เฮาอยากใส่หยังก็ใส่ไป ใส่ไป แต่ก่อนอันไปอยู่กับฝรั่งใหม่ๆ กินสลัดดีดีค่ะพี่น้อง เวลาอันไปอยู่หั้นเนาะ อยู่อันเมืองนอก อยู่บ้าน อยู่ยุโรปเนาะค่ะ อันมัก บางเทื่อเฮาเฮ็ดสลัด เฮาบ่มัก มักซื้อแบบ บ่มักซื้อแบบสลัดสำเร็จรูปที่แบบว่าพร้อมกินเนาะค่ะ หมายถึงว่าที่ในถุงที่เขาล้างแล้วเนาะ มักซื้อประเภทว่ามาล้างเองเนาะค่ะพี่น้อง ล้างเฮ็ดเอง เพราะว่าอันรู้สึกว่า <laughs> มันอันนั้นกว่ากันเนาะ แล้วแต่คนมักกันเนาะ เนี่ย สีสัน ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิบอกใส่หยังแหน่ สลัดเพื่อสุขภาพ อันก็มักใส่จั่งซี้ นี่เนาะ เดี๋ยวก็สิอันนั้น อิหยังก็ไก่ อิหยังก็ ไก่ อะไร น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำส้มมาซื้อมาแต่เมืองนอกมาแล้วค่ะ apple vinegar vinegar แอปเปิล ก่อนอื่นเลยใส่เกลือก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ย สิเค็มมันคือใส่หลายแท้ แล้วก็สิอันนั้น น้ำส้มค่ะ vinegar เนาะ น้ำส้มแอปเปิลเนาะ ไผมักส้มก็กิน ก็ใส่หลาย แล้วก็ olive oil น้ำมัน olive oil นี่ นี่ ส่ำนี้สามีก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง นางก็ดีใจแล้ว นางได้กินสลัดกับเนื้ออกไก่เนาะ <laughs> จะแม่นเจ้ากินง่ายเนาะ พ่อใหญ่นี่ เฮ็ดหยังให้กินก็กินเบิด นี่ค่ะพี่น้อง นี่ สลัดเพื่อสุขภาพ มื้อนี้เฮ็ดแค่นี้แหละ เดี๋ยวอันจะเฮ็ดโดนมันก็จะว่าโดนเนาะ นี่ง่ายๆ ล้างๆ แบบมักซื้อผักสดมาล้างทำความสะอาดเองเนาะค่ะ เพราะว่า <laughs> เฮาบ่มีผักที่เฮาปลูกเนาะค่ะ เดี๋ยวอันก็จะเริ่มปลูกผักละ จะเริ่มปลูกผักเรื่อยๆ เพราะว่าอยากกินผักที่เจ้าของปลูกเอง แต่ตอนนี้มันมีพวกตะไคร้ พวกข่า พวกโหระพอกโหระพาแล้วน้อยๆ เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาจะปลูกผักที่แบบว่าพวกผักสลัดพวกหยังแบบนี้ เพราะว่าสามีมักกินสลัด แล้วก็อีกอย่าง คันเฮาปลูกกินเองก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง อ้าว กล้องอะไรนะ เอาแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวจะไปย่างไก่ก่อนให้คุณสามีเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ยังเหนื่อยอยู่ใดนี่ค่ะพี่น้อง ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ